เออน่ะน่ะน่ะ
เอา
เกี่ยวอ่ะ
เที่ยว
แม่ไหน
เอายาเอายาเก็บอะไร
อ่ะคนไทยสองอัน
กี่ใส่คนน้อยคนน้อย
มาข้าวไปได้
รอเดี๋ยวนี้มาถาม นั่นนะอันนั้นให้หูกระโหลก
เออไม่ใช่มันมันเอาฟักไปพูดแล้วน่ะ มันขาวเหมือนกันหมดอะขาวเนี่ย
มาไปได้
เดี๋ยวมาห้ามได้มา
มันเป็นนี่หรอไม่นี่หรอ
พินเอ้ยละ
เอออ่ะ
เออได้ถูกหวยหรอ
แม่ละเออเนอะ
ได้ละเจ็ดห้าของออกเจ็ดห้าเนอะ
เจ็ดห้าเนอลุงสืบ
มีหูเนอะ
โอ้
เอาละเอาละ
ใส่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาภาพมาได้
มาข้าวไปได้
พอแล้ว
มาละ
มามา
นี่แหวน
เขาขายสองละ
มาพอพอ
จะมาเนี่ยไม่เสื้อพอเที่ยว
ฟักเคียวก็
โอ้มันก็ไหม้ไปแล้วกัน
ไม่
เออเออถ้าเคี่ยวมัน
เคี่ยวไม่ก่อน
ไม่ไม่
เขี้ยวมันไปไหม
แต่มันมีซี่เดียวไงมันก็เลยถ้าจะยากหน่อยละ
มาละ ช่วยนะ
ต้อง
เดี๋ยว
อีกที่เดียวนะ
ต้องมาหัน
มันมีซี่เดียวอะ
ลงมาเด้อ
โอ้เนอะโอ้โห
โอ้โหเนี่ยเจ็ดห้าเนอะลูกหลานเนอะ
ค่ะ
เจ็ดห้า เออ
ได้หรอ
เออ
อือ ไม่รู้ว่า
น้ำหอมที่ไหนอ่ะ อ๋อใส่เอามือแน่นอน ใส่มากใส่มาก ดีล่ะ
คุยนิดแล้วเนอะหมดเวลาแล้วนะ
ปิดแล้วก็สายเนาน้ำหอม
หมดเวลาแล้วนะ
ลงมาแล้วสู้
เร็วเร็วเร็ว
แล้วว่าเลขเก้าแล้วก็มาเถอะ
เฮ้ย เจ็ดห้า
อย่าลืมเจ็ด
เจ็ดห้า
นะ นะแก้ว
ฮะ
ถูกมาก็ส่งไฟฟ้า
เออ
กินเขาเนอะ
จริงเนอะ
จริงละ
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวไปที่ดีๆเก่งๆเลย
แล้วพินซื้อก่อน
เข้าใจสักคำ
แต่
นี่ก็จริงๆเนอะ
เก่งเก่ง
แล้วพินซื้อแล้วกันได้ซื้อเติม
ซื้อวันไหน ได้เหมือนกันกู้คู่กู้คนนะ
เรื่องเล็กเยอะนะ
อืม
เข้าไป
แล้วพ่อตัวอย่างเพื่อไว้
อืม มันก็มีทุกวันเนี่ย
อืมมันมีแล้วตั้งไม่ไป
มีแล้ว
ตึกเนี่ย
บอกเลย
อืม
ไม่บอกเลย
นี่ทอนนี้ไม่มา
มันที่ทองกับสามหมื่นอย่างวิทยา
สาพุ่น อืมม่วง มันคือพอโทรทัศน์สองพุ่นก็คัก ยืนสาพอ
อย่างวิ
มันมีรู้มันมาหา
แม่เย่อย่างวิทยาน่ะ
อืม แล้วมันก็เก็บภาพไป
โอ้ไปดูหนานแอดเนาะ หนานแอดเดี๋ยวมันจะส่งให้
ต่อ
เข้าไปดูเลย
ภาพ
ตาแก้ว
คือเข้าไป
อยู่ในไทยมันจะมาหายอ่ะแต่เนาะ เอ้ย ไอ้อะไรนุ้ยกันมะ มันส่งห้องไอ้น่ะ ว่าจะเข้าวันใดวะ เข้าไป เข้าไปดูมันพูดก่อนกะเข้าไปพูดอีบอไล่กับไปพูดก่อน ยังไงอ่ะ
ดีแล้วเอามาก่อนว่ามันดี
มันว่างพูดพัดเจ๊กะ เดี๋ยวก่อนนะมันพิมพ์ว่าอะไรวะ ถามไอ้เนงที่จำใจ ได้เจ้าว่าช่างจะเข้ามาวันไหนการพูดพัด
เดี๋ยวนี้มันขาดอย่าง
บอกก่อนที่พูดกันมา
ช่างจะเข้าวันไหน วันพุธวันพุธอ่ะไอ้ป้าไอ้นิ้งเข้าไปดูก่อนไปอู้กับมันว่าปูเตี้ยโอเคก่อน ถ้ามันโอเคก่อนเดี๋ยวเตรียมของ วันพุธเข้าก็ได้ พอวันพุธเข้าไปดูก่อน เข้าไปอู้กับมันอ่ะว่าปูภาพอยู่นี่เนอะโอเคก่อน อืมถ้ามันโอเคจะได้อู้หนึ่งราคาเท่านี้ จะได้เอากระเบื้องปูพื้น เนาะ วันพุธเข้าไปแต่ว่าเนี่ยช่วงกี่โมง อืม
ดีนะ จะได้ไปซื้อข้าว
อืมอืม อืมอืมจะได้รอไง อืมอืมอืม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ปัจจยธรรมา
สัพพจยธรรมสังคตธรรมะสังคตธรรมสันนิทัสสนธรรมานิทัสสนธรรมสัมปติกธรรมะสัมปติกธรรมโลกิโนธรรมะโลกิโนธรรมะโลกิยธรรมะโลกุตตรธรรมะกินวิจยธรรมะกินวิจยธ ธรรมาจุลตราตุกัง
ตุลันตละสุขังสัพพจยธรรมะอาสัพพจยธรรมะสังฆตธรรมะอาสังฆตธรรมะสนิทัสนะธรรมะอานิทัสนะ
สัพพจยธรรมสังคตธรรม สังคตธรรมสันนิทัสนาธรรมาอนิทัสนา ธรรมสัมปติกาธรรมาสัมปติกาธรรมารูปิโนธรรมาอรูปิโนธรรมาโลกิยธรรมาโลกุตระธรรมาเกนะ
ทิกาธรรมะอาสัมปติกาธรรมะโลกิโนธรรมะอารูปิโนธรรมะโลกิยธรรมะโลกุตระธรรมะติ
วิจยธรรมานาเกนะจิวิ
จิจยนาธรรมานาเจนะติจิจยธรรมะจุลตระสุขังสัพพจยธรรมะอาสัพพจยธรรมะสังฆตธรรมะอาสังฆตธรรมะสันนิทัสนะธรรมะอานิ
ธรรมาจุลตราตุกัง สัพพจยธรรมาสังคตาธรรมาอสังคตาธรรมาสนิทัสนธรรมาอนิทัสนธรรมาสัมปติกาธรรมาอสัมปติกาธรรมารูปิโนธรรมาอรูปิโนธรรมาโลกิยธรรมาโลกุตระธรรมาเกนะจิวิยธรรมานาเกนะจิวิยธรรมาจุลตระตุกัง
ติกาธรรมะอาสัมปติกาธรรมะโลกิโนธรรมะอารูปิโนธรรมะโลกิยธรรมะโลกุตระธรรมะตินาติจยธรรมะนาเจ ธรรมมาจุลตระสุขัง อนิจจวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิ
สังขาราอุปัตวยธรรมิโนอุปจิตตนิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข
อุปาจิตานิโรชันติ อนิจจ
อนิจจวัตสังขาราอุปัตวยธรรมิโน อุปจิตตนิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข อนิจจวัตสังขาราอุปัตวยธรรมิโนอุปจิตตนิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข
มิตรยาสบาโลกัสมิมานาสัม
โลกัสมิมานะสัมภวะเยอปริมาณังอุตังอโตจติริยัญจะอสัมปทังอเวรังอสัมปตานิทันจรานิสิโนสยโนวยวัตสวิกตเมโตเอตัสติงอติทยปมเมตวิหารังอิธรรมโหนิติจานุปกรรมศิลวะสเนนะสัมปันโนกเมสุวินยเกทานาอิสตุกมสยมปุณริติติการณิยเมตสุตัง
ติยตาสัมปทังอเวรังสัมปทังนิรันตรานิสิโน ตัสวิกตเมโนเอตัสติงอธิตยปมเมตังวิหารังอิธรรมโหติจานุปกมสิลวะทัสเนนะสัมปันโน ยติทานายิสตุกมสยมปุณริติติกาลนิยเมตสุตัง อ้าวเรียบร้อยฟังไหนไปเลย
ร้อนร้อนเนี่ยเนี่ยอันไหนเดี๋ยวเดี๋ยวไปกว่า เดี๋ยวไปคือกระดูกอ่ะ
ต่อยอาเต้น
พอดออกพอออกพอไปนะ
ที่ตายก็ลงไป
พอ
วางนั่นกล้องอย่างนี้นะช่วย
วางก่อนนะช่วยกันผมนี่ก่อนไปพูดแล้วไป
เว้นนี่ก่อน ไว้ก่อน
เอ๊ะมาช่วยกัน
เอาผมผมบก
เอาดินผม
ลุงอ่ะ
อันนี้คนนี้เขาได้ไปล้างมือ
มันอยู่ตรงที่เกาะ
อยู่ค่ะ
มาละมาละจะไปหน่อย
จำจำจำ
จำฮะจำฮะ
กำดอกกำดอก ดีดีมาให้ดี
นี่ขึ้นมาเนี่ย
ไม้ออก
จ้ะจำเอาไป
เอาผม
เอาผักขึ้น
เปิดจำเป็น ดูมีกันหมด เอาไข่น้ำ
ว่าเกิดขึ้นหมดน่ะ
เอาก้าไข่เหรอ
ไปมือเลย
ใครที่ก่อจะ
ดูซื้อนี่เหรอ
ไม่ตักอ่ะ
เอาปั๊บข้างไม่ได้ข้างแล้วข้างอ่ะก็ยิงก็ที่ต้นอ่ะ
เออปั๊บก็หมู
น้ำหมดเลยครับ
ไหน
หมดเลย
นี่มัน
เออครับผมผมจะต้องให้มันปล่อย
ก่อนก่อนเราจะไปจบแหง จำไม่รู้จำไม่ ต้องเป็นลุงปะ เออน่ะ นี่ไปได้
เขาก็
เออนั่นแหละนั่น อืม จริงๆเนอะพ่อครูผมหัวนะครู